ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองก็ พี่ต่ายจะมีปล่อยรถอยู่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ยังไม่เคยได้ถ่ายให้ดูก็เดี๋ยวจะไปถ่ายดูกันเนาะ เมื่อเช้าก็กะว่าจะถ่ายก่อนนะครับ แต่ว่าหิวข้าวไปซื้อไอ้นั่นไง แกงขี้เหล็กอ่ะกับข้าวเปล่าเนาะสิบบาท แล้วมันร้อนๆเออ <laughs> รู้สึกหิวพอดีกินก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ แล้วก็วันนี้พฤหัสก็เร็วเนาะ พฤหัสศุกร์เสาร์โอ้เดี๋ยวก็จะได้ไปไหนอีกละ แล้วก็วันนี้ปล่อยหนึ่งคัน พรุ่งนี้ก็เตรียมหนึ่งคัน วันเสาร์ไม่แน่ใจว่า ของ เอฟ ซี ท่านอื่นจะให้ไปส่งรถไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็จะไปหาลูกค้าเราไปมากก็แล้วก็วันนี้เสร็จก็ไปคีย์จองอีกสามคันเข้าระบบนะครับ แล้วก็เร่งรถให้ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรถเรากันก่อนไปว่าเป็นรุ่นไหนกัน เชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ โดยรถรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเดียวกันกับคันที่ถ่ายเมื่อวานนี้ จะเป็นเจ้ารถทำเงินเป็นของคุณพี่บุญยืนนะครับ เอฟ ซี จากอำเภอเมืองของเรานี่แหละ ทำฟาร์มปลาดุกนะ เดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มเขาเราจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ก็คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ เกรด เอส ราคาเงินสดนะ อยู่ที่ หกแสนสองพัน บาทนะครับ ราคาปรับขึ้นจากเดิม ห้าพัน บาทนะ แล้วก็สีที่เราเห็นจะเป็นสีเทาใหม่ เจ้าเทาแลมโบหรือว่าเจ้าเทาโอเพกนั่นเองชื่อตามแคตตาล็อกเขานะครับ ราคา หกแสนสองพัน บาทเนี่ย เราจะได้มาพร้อมกับกระจังหน้าสองชั้นสี two-tone เรียกได้ว่ามันแตกต่างจากเจ้าตัว Spark โดยสิ้นเชิงนะ โดยเกรดเริ่มต้นเราก็ไม่คิดว่ากระจังหน้ามันจะทำได้สวยได้หรูขนาดนี้นะครับเขี้ยวมีลักษณะที่สั้นลงด้านบนจะเป็นสีดำเงาด้านล่างก็จะเป็นสีเทา มีการเคลือบเคฟล่ามาให้นะครับ ในส่วนของโลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง รุ่นนี้นะครับ ไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แสงของเขาก็จะเป็นแสงที่เหลืองนวลแบบนี้เลยทีเดียว แล้วที่สำคัญนะครับ ทางลูกค้ามีการเพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไป เรียกได้ว่าโอ้โหช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้นมากๆนะครับ ไม่ว่าฝนตกหนักหรือหมอกลงจัด มันมีตัวคิ้วโครเมียมด้านข้างเพิ่มมาให้ด้วยนะ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ นี่อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเขามีเบ้าอยู่แล้วเราใส่เข้าไปได้เลย ชุดสเกิร์ตนะครับไม่มีมาให้นะสำหรับเจ้าตัว Spark คันนี้ แต่ว่านะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปทำ เสริมแหนบนะครับเพลาลอยแล้วก็คอกเต็มระบบนะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูตอนทำเสร็จเนาะระบบความปลอดภัยนะครับเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เมื่อเราดูนะครับเจ้าตัวสปาร์คคันนี้จากด้านข้างโอ้ลักษณะของเขาเนี่ยกระบะท้ายมีความยาวแล้วก็ความกว้างมากๆเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู มันจึงทำให้เขานะครับบรรทุกสินค้าต่อเที่ยวได้เยอะขึ้นนั่นเองก็สมเป็นที่มาของรถทำเงินนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้นะครับคือจะเป็นล้อเดิมๆของเขาก็จะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วนะ กระทะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ จับคู่กับเจ้ายางบริสโตนนะครับ เบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นั่นเอง เรียกได้ว่าโอ้โห มาพร้อมกับน็อตล้อ หก ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ขับยังไงก็ไม่มีหลุดนะ น็อตเยอะขนาดนี้ ระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับคอยสปริงนะครับ โอ้โห ตอนเดียวมีคอยสปริงด้วยเว้ย นิ่มนวลสุดๆเชสซีนะครับมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเห็นไหมอยู่ด้านในอ่ะเออมันทำมันทำให้บรรทุกได้มากขึ้นไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านข้างตัวถังแบบนี้กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่ารถจากด้านข้างนะครับเห็นได้ชัดเจนไม่มีพลาด สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ นะครับก็จะเป็นสีบลอนด์แบบนี้เลย กระจกมองข้างชอบมากๆนะมันเป็นสีเดียวกับตัวรถเราพับเข้าหาตัวรถได้แบบนี้เลยไม่ต้องกลัวหักนะครับแต่เวลาปรับมองข้างเขาจะปรับด้วยไฟฟ้า ตัวใบปัดน้ำฝนเวลายกนะครับก็เรียกได้ว่าง่ายมากๆ อันนี้ติดฟิล์มไปเรียบร้อยเสาอากาศนะครับสปาร์คมันก็จะเหมือนตัวท็อปเลยนี่เสาอากาศตัวเดียวกันนะครับเรียกได้ว่ามันมี ดี เอ็น เอ ของตัวท็อปเข้ามาอยู่ มือจับจะเป็นสีดำนะครับมันเข้ากับคิ้วขอบกระจกนะแล้วก็ตัวกันสาดเป็นอย่างยิ่งเลย ทีนี้เรามาดูกระบะท้ายกระบะท้ายตัวนี้พี่ต่ายก็จัดการนะครับติด liner ให้เรียบร้อยโอ้โหลูกค้าไปก็โน่นเลยนะครับใส่คงใส่คอกวิ่งได้เลยนะนี่นะครับกระบะท้ายมันทั้งกว้างทั้งลึกทั้งยาวทั้งใหญ่นะเออใหญ่ยาวขนเยอะนะครับตามสโลแกนเลยมีเจ้าตัวกาดกันกระแทกนะไม่ให้ตัว สินค้าเนี่ยไปกระแทกตัวกระจกมองหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ไว้สำหรับรัดสิ่งของด้วยผ้าคลุมแล้วก็รัดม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 ีตัว ตะขอเกี่ยวนะครับตรงนี้มันก็จะให้มาด้านข้างอีกทั้งหมดอยู่ห้าตัวด้วยกันก็เรียกได้ว่าเวลาที่เราขนสัมภาระเนาะเอาผ้าใบคลุมนะครับแล้วก็เอาตรงนี้มายึดรัดรัดเนาะเคยเห็นอยู่เนาะเออไม่ต้องอธิบายหรอกไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ย <laughs> ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวล้อด้านหลังก็โอเคแหละขนาดยางมันก็เป็นขนาดเดียวกันแต่มันแตกต่างนะครับโอ้ยเชสซีนะครับเหมือนคันเมื่อวานเลยมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับรับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวตัวนี้จะมีแหนบทั้งหมดอยู่หกแผ่นนะครับก็ด้านบนยาวสุดให้ความนิ่มนวลนะส่วนพวกแหนบบรรทุกก็จะอยู่ด้านล่างนั่นแหละมันมาพร้อมกับโช้คอัพแกนนั่นเอง ยางอะไหล่มีมาให้นะครับขนาดสิบห้านิ้วโอ้โหสุดยอดมากๆนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของเขานะครับ ด้านท้ายของเขาก็โอ้กันชนท้ายไม่มีมาให้ เดี๋ยวลูกค้าไปจัดแบบกันชนท้ายซิ่งนะ แล้วก็สัญลักษณ์นะครับของหัวล้าน เฮ้ยสติกเกอร์มหามงคลทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าใส่คอกนะครับ ก็เลยต้องย้ายมาไว้ตรงนี้นั่นเอง เห็นได้เด่นชัดกันเลยทีเดียวนะ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรของหัวล้านนะครับ เป็นเบอร์โทรพร้อม ไอ ดี ไลน์ นะ My ไอ ดี นะครับ <laughs> ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง ไฟไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นหลอดไฮโดรเจนนะ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฮโดรเจน กันชนท้ายไม่มีมาให้อย่างที่พี่ต่ายแจ้งไป แต่ว่าโอ้โห สวยครับสีเทาแรมโบตัวนี้ นี่ แล้วก็ตัวกระบะท้าย อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูด้านท้ายนิดนึง โอ้โห นะครับ อ๋อ คุ้มค่ามากๆนะสำหรับราคา หกแสนสองพัน บาท จ่าย หกแสนสองพัน บาทนะครับ แต่ว่าใช้หาเงินได้ประมาณหกล้านสองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุ้มครับ คุ้มเป็นอีกรถอีกหนึ่งรุ่นนะ ถ้าสมมติว่าหัวล้านเนี่ย โอ้ อายุสักหกสิบ ขายรถไม่ได้แล้ว ไปทำเกษตรก็จะเอาตัวนี้แหละ เออ เนาะ ไปขนข้าวขนอะไรนะครับ ขนผลผลิตทางการเกษตรนะ กล้วยสามหวีสามเครืออะไรเงี้ย <laughs> ใช้สปาร์คบรรทุก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันดีกว่าไปครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราไปดูภายในของเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ สีเทาแรมโบราคา หกแสนสองพัน บาทคันนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็นแผงประตูด้านข้างของเขานะ มันไม่มีประตูหน้าไม่มีประตูหลัง มันมีแค่สองบานนะครับ ก็ประตูออกแบบให้มีความกว้างนะครับ ทำให้เราเปิดขึ้นลงได้สะดวก ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆก็ได้แก่นะครับ ที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ระบบความบันเทิงก็จะมาพร้อมกับลำโพงที่อยู่ด้านข้างนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ แผงสวิตช์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าบุนุ่มด้วยผ้าเกรดพรีเมียมมาให้นะครับ ส่วนเจ้าตัวดาบที่อยู่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเข้มเลยทีเดียว เขาเรียกว่าดำด้านนั่นแหละนะครับ แต่เมื่อวาน อี พี เอ็กซ์ มัน <laughs> มันเอาจนเป็นดำเงาเลยนะนะครับ แล้วทีนี้ ด้วยความที่ก็เป็นกระบะตอนเดียวเนาะ จะบอกว่าเขาแคบก็ไม่ได้นะ มันออกแบบมาให้สำหรับโอ้โหนั่งได้ด้วยบรรทุกได้ด้วยเนาะ ก็ถือว่าอรรถประโยชน์นั่นแหละมีความกว้างนะครับ ถือว่ากว้างมากนะ ถ้าเป็นตอนเดียวเนี่ย ดูดิ ดูดิ นี่ครับ เบาะก็พี่ต่ายชอบมากๆนะ มันมาพร้อมกับเบาะที่ทำด้วยวัสดุคล้ายหนังนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ผ้าเช็ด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 อะไรเงี้ยไม่ต้องดูดฝุ่น อันนี้นะครับไปล้างคาแคร์เมื่อวานเขาไม่ได้เอาถุงออกให้ ปกติถ้าเป็นคนที่รู้ใจจะเอาถุงออกให้นะครับ ทีมงานไปเกี่ยวข้าวคนอื่นล้างก็จะเป็นแบบนี้แหละ ตัวผ้าบุหลังคาของเขาก็จะเป็นสีเทา โอ้ มีตัวนั้นมาให้ด้วย นี่ นี่ นะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ เจ้าคอนโซลหน้าของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่ามันไม่มีบุนุ่มมาให้หรอกเนาะแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้แหละแต่มันจะมีไอ้ช่องใส่ของวางของไว้ด้วยนะเนี่ยด้านหน้านะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ระบบความบันเทิงมาพร้อมกับเจ้าตัว ซี ดี เอ็ม พี สาม มีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะโอ้สุดยอดจริงๆตัวแอร์ของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับแอร์ที่ออกแบบให้มีการใช้งานง่ายแต่ว่าแฝงไปด้วยความหรูหรานะถึงจะเป็นกระบะตอนเดียวก็เถอะมีเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยนะตัวเกียร์รุ่นนี้ไม่มีเกียร์ธรรมดาไม่ไม่ไม่มีเกียร์อัตโนมัติมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นเพราะฉะนั้นโอ้ ขาซิ่งขาซิ่งเด้อพลาดไม่ได้กับเกียร์ธรรมดาหก สปีดให้อัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวพวงมาลัยของเขานะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยสปอร์ตแบบสามก้านนะครับควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายแล้วก็มีความกระชับมือมากยิ่งขึ้นโอ้เป็นไงกันบ้างนะครับเจ้าสีเทาแรมโบตัวนี้ถ่ายนะครับรุ่นไหนถ้าเป็นสีเทาตัวนี้พี่ต่ายก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆทุกครั้งเลยทีเดียวนะสีขาวอาจจะไม่เท่าไหร่แต่พอเจอสีเทาเข้าไปโอ้สนอม <laughs> โอ้มันเจียจนับมากๆเลย <laughs> นะครับก็ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ถือว่าทรงพลังมากๆในกระบะรุ่นเดียวกันนะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Isuzu ของเราเลยนะครับรหัสเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นเจ้าตัว สี่ เจ เจ สาม นั่นเองตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแล้วก็มีแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับมีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันที่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้านะครับเทอร์โบขนาดใหญ่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้ามันทำให้เวลาที่เราต้องการใช้แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมันสามารถตอบสนองได้อย่างฉับไวเลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็คุ้มค่ามากๆสำหรับเจ้ารถทำเงินคันนี้อ่ะโอเคก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องไปถ่ายรูปคันนี้แล้วเอาส่งมาให้ลูกค้าแล้วนู่นเห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นนู่น มีเทรลเลอร์มาลงโอ้อันนั้นคือซีกหนึ่งนะปกติไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายฝั่งเนี้ยมันเต็มจนล้นออกมาฝั่งขวาแล้วจอดรถอ่ะเพราะฉะนั้นใครจองรถช่วงนี้ไว้นะครับรอเลยรอเลยไม่นานไม่นานเหมือนแต่ก่อนแล้วเออ อ่ะโอเค <laughs> ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ